เปิดตัวแม่พญานะฮะประถมบันเทิงศิลป์มูเจ้าขา เนาะนะผู้ใดล่ะแม่พญาปัจจิวาผู้เจ้าขาล่าสุดนะฮะประถมบันเทิงศิลป์นะได้เปิดโตน้องใหม่เมืองชุมแพนะคะเข้าสังกัดนั่งแท่นรับบทแม่พญาผู้เจ้าเอ้ยดักกะเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีและน่ายินดีนะกับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์มุเจ้าขาล่าสุดเปิดโตน้องใหม่เมืองชุมแพเข้าสังกัดกับปฐมเป็นที่เรียบร้อยค่ะนะคะซึ่งเมื่อนี้นะฮะมีการไล่ผ่านเพจนะฮะหลักของประถมบันเทิงศิลป์ว่าเปิดโตแม่พญาคนใหม่นะฮะทำเอาหลายคนนะฮะกดว้าวว้าวไปตามๆกันผู้เจ้าขา <laughs> นะฮะสมหญิงกระตื่นเต้นนะฮะเออเออน้องใหม่เมืองชุมแพผู้ใดล่ะปัจจุบันนะฮะคนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะฮะแต่ข้อหมอลำรู้จักอยู่แล้วผู้เจ้าขานะฮะเพลงเพิ่นดังคืออย่างนี้เนาะนะเออเพราะนะฮะคุณ แม่น้องใหม่เมืองชุมแพ ฝากผลงานนะฮะอันโด่งดังไว้วงการหมอลำหลายขนาดผู้เจ้าขาบ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงนะฮะผัวเขาผู้บ่าวข่อยผู้เจ้าขาเออผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวข่อย <laughs> โอ้ยชื่อเพิ่นเสียเบิดผู้เจ้าขา <laughs> นางสาวลวงนะฮะสาวหมอลำซ้ำรักผู้เจ้าขาร้องว่าจังใดล่ะ ก็สิว่านะฮะ และกะเพลงเจ็บนมเขมรหรือผลงานด้านหมอร่ำเลืองต่อก่อนที่แจ้งเกิดแม่ในบทบาทนะคะดาวร้าย ชื่อว่าหยาดน้ำตาเมียแตงมูเจ้าขาน้ำตาสาวบัวค่ำเนาะงานนี้นะฮะเพชรเม็ดงามอีกคนเขาสังกัดประถมบันเทิงศิลป์ปีนี้โคตรปังอย่างแน่นอนนะฮะดังอีหลีอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับน้องใหม่เมืองชุมแพนะรุ่นนี้หนูก็สิเอิ้นคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพละบุเจ้าขาเนาะหลายคนรู้จักแน่นอนละเพลงดังเพิ่นน่ะนะสอเขียนคิ้วหลุดมือน่ะนะที่เพิ่นร้องน่ะนะเออ ทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้าจนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ <laughs> โอ้ยสมหญิงกับเบตนายให้อยากลอกก็ลอกบ่เป็นผู้เจ้าขานะคะโอ้ยนะดังนี้ดังนั้นอย่าลืมเด้อแฟนๆพี่น้องชาวนะคะ เอฟ ซี ของประถมบันเทิงศิลป์อย่าลืมไปให้กำลังใจคุณแม่ใหม่เมืองชุมแพนะคะโคตรปังโคตรเด็ดอย่างแน่นอนฤดูกาลนี้อย่าพลาดค่ะ